เฮ้ย เฮ้ยโดด ไปโดดนี่มันต้องอย่างนี้สิโอเคไปได้แล้วเว้ยเอ้ยอะไรวะ แม่ง เอาอีกแล้วท่านผู้ชม ไปดิ เชี่ย โอ้ โหโคตรมัน อ๋อ
Dodge first.
เฮ้ยทัน
Prisoner termination protocol initiated.
หลบไว้หลบไว้หลบไว้ เนี่ยสวยเอ้ย อะไรวะเอ้ยเกือบตกเกือบตายเลยเมื่อกี้โทษทีโทษที สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Ghostrunner นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมจะมาเล่นแบบ ผีนักวิ่งเนาะนะครับผมนี่ดาบซามูไรฮะนี่กดเล่นเลย ขออนุญาตเริ่มเกมใหม่นะครับผมโอเค เอาละฮะตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วครับผมนี่กด WSD เพื่อเคลื่อนที่ครับผมโอเค เอาละฝึกเล่นครับผมกด Space Bar เพื่อกระโดดโอเค ตอนนี้ทำอะไรโอเคปีนเลยโอเคโดด กระโดดตรงนี้
A trespasser spotted at Metro Station.
อ๋ อ โอ้ใช้ได้ วะ
This is bad. You'll have to fight your way out of here.
เอาละ เรามาปีนตรงนี้แหละโอเคโอเค ตรงนี้ตรงนี้ แน่ สู้
The air ducts lead to another sector.
เกือบไป แล้ว เกือบไปแล้วเมื่อกี้โอ้เกือบไปแล้วท่านผู้ชม
God,
กดกระโดดครั้ง
the software is a mess. I've rebooted your acceleration module.
งอ
You should be able to squeeze through that turbine.
ปั๊บ ปั๊บเฮ้ยอันนี้กดอะไรวะ อ๋อชิปค้างโอเค ไป
You can use acceleration while in the air.
ดีมาก กดตัวไหนวะกด ชิปกระโดดอ๋อ ปั๊บ ปั๊บ เอ้ยไม่ อะไรวะเล่นโคตรยากเลย ไม่โอ้ยอะไรวะโอเคผมรู้ละ อ๋อต้องกดชิปว่ะ โอเคผมต้องฝึกฝนเล่นก่อนนะ
A trespasser is in the air ducts.
เราหัดเล่นครับผม
Careful now.
อ๋ออย่างนี้ นี่เอง
They'll be waiting for you.
ไม่ได้ยากเลยอะไม่ได้ยากเลย
Initiating the sensory boost.
อ๋อ
Focus.
เฮ้ยลบไงวะกดชิปค้าง
Dodge.
AD
And go for the kill.
ปล่อยสวยเ ป็นไงไม่
Done, but you won't last long in this state.
ได้แดกกูหรอก
You have to get
เอ้ย
me out of prison so I can get your software in order.
อะไรวะ
I'm being held outside this dome zone.
อ๋อ กดชิปค้างได้ด้วย อันนี้ไปตรงไหน เรามาฝึกเล่นครับผม กด AD ได้ครับผมนี่กดชิปค้างได้นะ เฮ้ย เอ้าเวรกรรมลืมกระโดดโทษทีโทษที เฮ้ย หลบซ้ายดีมากโอ้ยโดนกระสุนไม่ได้ฮะห้ามโดนนะห้ามโดนห้ามโดนเลย ถ้าโดนนัดเดียวตายเลยนะ ผมลองมาแล้ว โอ้ยเลยโคตรยาก <laughs> เฮ้ยหลบ ดีมาก โอ้ย เล็งโดนได้ไงวะขี้โกงอ่ะ โอ้ยลืม เล่นยากชิบหายเลย ปั๊บหลบไว้ก่อน โอ้ย อ๋อต้องไปตรงนี้ใช่ไหม โอเค โอ้ยไม่ทันโทษทีขออภัยด้วย พอดีผมไม่ถนัดนะ โอ้ย อะไรวะเล่นโคตรยากเลยอะ ดีมากหลบไว้หลบไว้เฮ้ย อะไรวะ เล่นโคตรยากเลย ดีมาก หลบไว้ก่อนนะหลบไว้ก่อน เฮ้ย ไม่ได้แดกกูหรอกฮะโอ้ยใจเย็นใจเย็นลูกพี่ มาแล้วเว้ยเย้
Follow the pipes to get out in the open.
เรียบร้อย เว้ย ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ โดดสวย
Use the surfaces to your advantage.
ปั๊บโอเค
Slide to gain speed.
สไลด์โอเค ปั๊บ สวย
These sewers.
ใช้ได้วะ ปั๊บอ๋อโอเคตอนนี้ผมชินแล้วครับผม เอ้ยตอนนี้หลบหลบด้วยนะหลบเอ้ยโดนได้ไงวะ <laughs> อ้าวเลยโทษที เฮ้ยหลบได้หลบได้ไม่ได้แดกกูหรอกฮ่าฮ่าฮ่า หลบไว้ก่อนดีมากเออ ระวังด้วยระวังด้วย เอ้ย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  ดีเรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่าจะเก๋าเหรอ
My signal.
เกมนี้ถือว่าสนุกครับผม โอเคตอนนี้ผมชิน แล้วแหละ
It's only a matter of time before they breach the doors to my cell.
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
Find me before they get inside.
ใจเย็นโอ้ยตาย
Back inside.
เกมมันไวอะ วิ่งเร็วไปหน่อยโทษที สไลด์เลยโอ้โหป้าบสวยเราไปทางนี้แหละเออ ป้าบ ป้าบอ๋อ
Dome on lockdown.
โหดง่ายเลย ตอนนี้
Each guard has a working function.
เฮ้ยระวังด้วย กระสุนกระสุนเอ้ย เอ้ยเอ้ย
Disabling them will unlock the doors.
ไปนี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่าจะสู้เหรอฮะ ฮะเอ้ยหลบไว้ก่อน อยู่ข้างหลังไอสัตว์
A trespasser spotted in.
เอ้ยอะไรวะ หามึงเอ้ย เฮ้ยหลบไว้หลบไว้ดีมาก นี่คิดว่าจะสู้เหรอคิดว่าจะสู้เหรอ มาเลยมาเอ้ยเอ้ยมันเห็นเราแล้วเวรกรรม
A trespasser spotted in the area.
โอ้ยอะไรวะเลยโคตรยากเลย เอ้ยนี่แน่โดนไปดิ เอาละเว้ย นี่แน่
Tenants found outside their homes will be considered part of the rebel.
โอ้ยอะไรวะหามเอ้ย หลายรอบแล้วเนี่ยเฮ้ย ดีมากโอเคโอเค ดี มาก
All tenants are to remain in their homes.
มันบล็อกได้ไหมบล็อกไม่ได้วะ บล็อกไม่ได้ครับผมบล็อกไม่ได้ อุ้ยหลบได้หลบได้เก๋าเหรอสู้เหรอ เอ้ย อะไรวะอะไรวะเล่นโคตรยากเลย เฮ้ย slow ก่อน โอ้ย <laughs> ไม่โดนซะด้วย เฮ้ย slow motion เดี๋ยวซ้าย โอเค ไปเลยจังหวะนี้
A trespasser spotted in the area.
โอเคดีมากเฮ้ยทางนี้ระวังด้วยโคตรเสี่ยงนะ ห้ามโดนนะห้ามโดนห้ามโดน โอ้ย <laughs> อะไรวะเล่นโคตรยากเลย หลบหลบได้กูหลบได้หลบได้ เก๋าเหรอเอ้ย
All tenants are to remain in their homes.
นี่แหละ <laughs> โคตรมัน เฮ้ย เฮ้ยโดด ไปโดดนี่มันต้องอย่างนี้สิโอเคไปได้แล้วเว้ยเอ้ยอะไรวะ แม่ง เอาอีกแล้วท่านผู้ชม ไปดิ เชีย อะไรวะเล่นโคตรยากเลย
All tenants are to remain in their homes.
รอไว้ก่อน นี่แน่ รอไว้รอไว้ นี่สู้เหรอสู้เหรอฮะสู้เหรอ อ๋อต้องไปทางนี้ทางนี้โอเคผมรู้ละ เฮ้ย นี่อ่ะฮ่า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 
Lockdown lifted.
สำเร็จเว้ย
Go.
yeah โอ้โหโคตรมัน กดตัวไหนวะ อ๋อกด E อ๋อ เอาละ โอเคสำเร็จนะครับผมโอเค ดำเนินการต่อไป โอเคเรามาอยู่ตรงนี้แหละ อันนี้ระวังด้วยอันนี้ปีนไงวะอ๋อคลิกขวา โอเคผมรู้ละเหมือนในเกมอะไรวะ Ratchet and Clank นี่เอง โอเคโอเค เฮ้ยอันนี้ระวังด้วยเสียงนะมันช็อตนะ เฮ้ยลบโอเคดีมาก วาบสวย สวยสไลด์ อ๋อ โอเคผมว่าไม่ยากหน่อยนะเอ้ยลืมสโลว์โทษที เฮ้ย เก๋าเหรอเก๋าเหรอฮะ นี่เอ้ยชน <laughs> ไม่ใช่โดนกระสุน พูดผิดขออภัยด้วย โอ้ยอะไรวะ ไปแล้วโว้ย เก๋าเหรอเก๋าเหรอ หลบไว้ก่อนหลบไว้ก่อนนะโอเค เอ้า โอ้ยอะไรวะเล่นโคตรยาก โอเคโอเค slow ด้วยนะ slow motion ด้วยเออดีมาก หลบไว้ เอ้ยลืมจังหวะโทษทีขอไปด้วย เกมนี้มันค่อนข้าง smooth ไวเหลือเกินโอ้ย <laughs> หามเงย เฮ้ยหลบได้กูหลบได้กูหลบได้ สู้เหรอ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 เอ้ย นี่แน่ สวยโอ้โหโคตรมันไปแล้วโว้ย โอ้โหโคตรมัน อ๋อ เฮ้ยทัน
Prisoner termination protocol initiated.
หลบไว้หลบไว้หลบไว้ เนี่ยสวยเอ้ย อะไรวะเอ้ยเกือบตกเกือบตายเลยเมื่อกี้โทษทีโทษที กำลังมันนะเกมนี้ หลบไว้หลบไว้ดีมากนี่แน่นี่แน่โอ้โหโคตรมันสะใจโว้ย ฮ่าฮ่าฮ่าโคตรมัน นี่แน่ หลบไว้ก่อนนะโอเค เก็บไปหนึ่งฮ่าฮ่าฮ่า เก็บไปสองโอ้โห
Prisoner threat level extremely high.
โคตรมัน โอเคตอนนี้ชินแล้วครับผมตอนนี้ชินแล้ว ดาบเป็นกระเซเบอร์พังอะ โอเคกด E สแกนมือ
Prisoner released.
ไปได้ อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ออกดิออกดิ เชี่ยไฟช็อตว่ะ
Ah,
โอ้ย
free at last.
โดนฟรีแน่ๆ เลย
Pleasure to meet you. Face to face, that is.
หน้าสำหรับหน้าอะไรอะ
Now, let's take a look inside.
ตอนนี้ เราอยู่ในภายในอะ
This may feel a little strange.
โอ้ยโอ้ยออกไม่ได้ว่ะ
Void.
อ๋อไซ เบอร์บอย
Time to fix you up.
นึกว่าไซเบอร์พังอะ
You can talk here, by the way.
ก็แนวเดียวกันนะ
Who are you?
แกเป็นใคร
You can call me Architect.
อ๋อ อ๋อ เออสวย อ๋อ สวย โอ้โหอะไร โอเค อ๋อคนไหนไปไหนไปไหนเอ้ย โอ้อะไรวะ ไปเลยรถสวยอะไรวะ โอเคเฮ้ยโอเคเลย โอเคเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวไปก่อนโอ้ยโอเคเลยโอเคโอเคแล้วต่อไปโอเค อ๋ออะไรอ๋อโอเคโอเคอ๋อเออไปอยู่ไปเลยไปโอ้โห เอาเลยเอ้ยอะไรวะเดี๋ยวเอาไม่ได้ อยู่ไปไปไปโอเคโอเคไปรถสวยโอเค โอเคไม่ดีวะ อ๋อ โอเคโอเคอ๋อ โอเคไปไป ลงไหมไปอยู่เออไปอ๋อแล้วก็ไป โอเคโอเคฟู้ เอาเลย ไป โอ้โห ต่อเลย
Kill Mara, of course. To be able to do that,
สำเร็จหรือยังเนี่ยเอา
you'll have to relearn a few things and
อ๋อ
tweak your performance.
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอละ
But first, jump. We need to get back, and it's much quicker this way.
อะไรอ่ะ โดดทำไมอ่ะ อ๋อสำเร็จแล้วโอ้ โอเคโอเค โอเคตอนนี้มาแล้วครับผมกดตัวที่ โอเค ให้ทำอะไรอ่ะ ให้จัดเรียงเหรอ ผมรู้ละมันต้องจัดเรียงว่ะท่านผู้ชม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ เลือกดาบกดเลข3 4อ๋อนี่ไงอ๋อเปลี่ยน skin ได้ด้วยโอเคโอเค
Our first stop is one of the few remaining Cybervoid mainframes, located in an old mining tower.
แจ๋ว
We can use it to correct the corrupted parts of your code, and hopefully restore your more sophisticated functions.
Hopefully.
There's no guarantee the data will be intact, but we'll cross that bridge when we come to it.
โอ้โหโคตรมัน โอ้โคตรมัน เอ้ยเอ้ยไม่ถึงว่ะตายแล้วกูเอ้ย อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายตอนนี้โอ้เกือบตายเลยกู พอดีรีบฮะพอดีมันรีบ ฮู้ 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 ว้าวโอ้โหเป็นไงเฟียวฟ้าน่าดูว่ะ โอ้โหผมว่าดีกว่ามิเรอร์เอ็ดนะเนี่ย ว้าว โอเคโดดอ๋อต้องวิ่งได้ด้วย โอเค ดีมากไป เลย
Our goal lies far above,
ว้าว
at the core of Dharma City.
ฮู
This means we'll need to get out of the base district.
้
With the chaos the rebels caused, it's going to be troublesome.
ไปเลยจังหวะนี้โอ้โห โอเคโอเค เป็นไงไฟฟ้าวะทางไหนวะอ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้
How can you assist me?
In combat, I'm afraid I can't.
โอเค
Cybervoid Remnant is the only medium I can interact with.
ไกลเนาะถ้าแบบนี้
I will be able to help you with your upgrades once we find the mainframe.
วู้ฮู้โคตร มัน
Apart from that,
โอเค เราจะไปตรงไหนดีตรงนั้น เนาะโอเค
just think of me as a voice in your head, one that you should listen to if you want to stay alive.
โหไม่เหนื่อยเลยอะดูเขาไม่เหนื่อยเลยอะ เอาละจังหวะนี้ สไลด์สวย เราจะไปตรงไหนดูก่อนนะ โอเค ดีมากโอเคสวยว่ะ
This is Zoe Avila of the Climbers Rebellion. If there's anybody alive out there, please respond.
ว้าว
You said they were dead.
โอ้โห
They are, except for her, it seems.
วาบ
No one will answer this broadcast. Trust me,
ไปทางไหนวะอ๋อ
I keep track of any potential assets.
ทางนี้ วาบโอ้โหเป็นไงเฟี้ยวฟ้าวน่าดูว่ะ
And a single, desperate survivor is no asset.
วาบ นี่ครับผม วาบ โอ้โห โอ้โหเป็นไงโคตรมัน
The Keymaster Guard is patrolling the area.
โอเค
They may have located the mainframe.
ดีมาก
Can they use it?
ไปต่อไปต่อเลย
No, but they can destroy it, like they did to most of the Cybervoid hardware.
ฮู้ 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 ว้าวโอ้โหเป็นไงโคตรเท่อะ เฟี้ยวฟ้าวว่ะ
This is Zoe Avila of the Climbers. Please, can anybody hear me?
สไลด์เลย
Anybody?
ฮู้
This is
โห โอ้โหเป็นไง นี่เป็นไง
Ghostrunner.
The Ghostrunner? Jack,
โห
you're awake!
Yes.
โคตรเท่อะ
How? We've been rebuilding you for months. We tried everything we could to
เอ้ย
wake you up, but you never would.
เกือบไป
It wasn't up to me.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเวนเอ้ย โอ้ยอะไรวะโหดแม่มึงเอ้ยเล่นโคตรยากเอ้ย หลบไปก่อนโอเคดีมาก ไปเลย วู้ หลบไปก่อนดีมากโอเค ไป เฮ้ย slow motion ก่อน นี่เก็บไปหนึ่ง หลบมามาดิ ไม่มาเหรอไม่มาเหรอฮะ โอ้ยโอเคเนาะ โอเคโอเคเราไปตรงนั้นดีกว่าเนาะโอเค โอเคโอเค เฮ้ยทางนี้ระวังด้วยอันนี้เสี่ยงนะโคตรเสี่ยง ไปไปไป ฮู้ ยิงดิ คิดว่าจะเก๋าเหรอคิดว่าจะเก่งเหรอสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยหลบไว้ก่อน นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไง
If you were there when they came for us, it would have been different.
โอ้ สนุกฮะสนุกสนุก ครับผม
We might have had a chance.
ถือว่าสนุกดีครับ ผม
What are you going to do? The Fifth is still crawling with keys.
Keys?
ไปเลยโอ้โห
The Keymaster Guard, bandits and thugs that Mara armed and sent against us.
เอ้ย
Bandits and thugs that Mara armed and sent against us.
อะไร วะ
I'm going after her.
โหดแม่มึงเอ้ย
After the Keymaster? Alone? That's insane. But if anyone can do it, it's definitely you.
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอ๋อเป็นไง โอ้โห เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยทางนี้ระวังด้วย เก่าเหรอสู้เหรอสู้เหรอ นี่แหละ รอไว้ก่อนรอไว้ก่อนโอเค สู้เหรอสู้เหรอฮะสู้เหรอ
You're gonna need someone to guide you and keep an eye out for threats. What do you say? Want my help?
อะไรวะอะไรวะ
Yes.
Good. I need to move to a safer location and hook up to the network.
โอ้โห เป็นไง
I'll contact you once I scrounge up some gear. Zoe out.
โอ้โห ไปไปไป yeah โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ถ้าชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค สวัสดีครับ